สวัสดีครับ Idag ska vi äta chiffon. Jag tycker det ser jättegott ut.
ชิฟฟ่อนอะไรชิฟฟ่อนใบเตยใช่ไหมถอยไปก่อนมันร้อนอยู่ลูก อันมื้อนี้แม่ปูเฮ็ดอันชิฟฟ่อนใบเตยให้เด็กน้อยค่ะ
Så som en paj.
แต่ว่าพันนั้นลืมซื้อมาอยู่ค่ะซื้อวิป
Blö.
ปิ้งครีมมาอยู่ซื้อครีมมาอยู่ค่ะแต่ว่าซื้อผิดประเภทค่ะซื้อเป็นอันสำหรับอาหารค่ะบ่แม่นอันวิปปิ้งครีมที่ว่าเขามาใส่เค้กหรือขนมอะค่ะ
Det är paj.
ซึ่งตอนนี้มันเสร็จแล้วนะคะดูนี่นะคะ
Pannkaka!
เป็นชิฟฟ่อนเด้งดึงนะคะ เอามาดูกัน นั่งลงดีๆค่ะปั๊บขาถ้าปั๊บอยากได้ปั๊บต้องนั่งลงดีๆค่ะลูกแต่แม่ถอดออกให้ก่อนมันร้อนอยู่เดี๋ยว ดูก่อนสิแม่ถอดออกให้ก่อนสิ วบ อึ๊บ อุ๊บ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 
Den gick sönder.
ไม่ได้เซนเดอร์มันจะเป็นอย่างนี้ไง
Voila!
เวล่า ไงล่ะดึงดึงไหมดึงดึงนะคะดึงดึง
Oj.
เห็นไหม
En paj! Ja.
มา
Öppna. Åh.
เห็นไหม สวยงามไหมคะ
Åh.
แม่ปูให้เบิ่งไกลๆนะคะ
Oj.
ค่ะ
Oj.
หน้าอาจจะแตกนิดนึงนะคะแต่กินแบบว่าเพียวๆสิเลยค่ะบ่ได้เมีย
Nu tar vi.
น
Nej, det tar så lång tid. Det tar så lång tid.
วิปปิ้งครีมใส่ไข่เลยตกแต่งเลยค่ะ
Får jag?
เดี๋ยว เห็นไหมคะ ดึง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 นะคะ
Äta mat.
เบิ่ง รอกินใช่ไหมสองตัวเนี่ยกินข้าวเสร็จเพิ่นกินข้าวแล้วเพิ่นจะมาเฝ้าแม่เที่ยวไปนั่งเฝ้าอยู่หน้าเตาอบค่ะ ไหนดูสิ วันนี้จะกินอะไรกัน
ทันยันนี่
ไม่ใช่พังคอกาเลย
ไม่รู้ทำไม ที่
เฮ้ยปั๊บ
เชื่อไฟ
บ่ให้อายร้องเพลง
เดินดันดันเอ็ดลงพัด พัฒนา บทเส้นที่ ไปเท่าไร เดินเดินเดินยาวละชิฟฟ่อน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 
อ้าวอ้าวอ้าวอย่าเขย่าโต๊ะ
ชิฟฟ่อนชิฟฟ่อน
ปึ๊บ ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลยสองคนนี้
เหนียว
มาเหงียวมาเหงืออยู่แถวนี้นะ ยังอุ่นๆอยู่เลยลูกน่ากินจะตายเห็นไหมทำให้กินเนี่ย ซื้อเขาก็แพงเห็นไหม แม่ก็พอฝีมืออู้ดูเห็นไหมคะน่ากินไหมคะ
โอ้
ชิฟฟ่อนใบเตย อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนลูกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวปั๊บ
Wow.
ได้แล้วลูกเดี๋ยวปั๊บได้แล้ว
Får jag min gaffel?
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวแป๊บนึงอ่ะ เอาช้อนไปประจำตัวก่อน
Mm.
อันนี้ของปั๊บลูก
Min chiffon.
โอ้ นี่ของปั๊บนะ
Mamma titta.
เอานั่งลงกินดีๆ
Mamma titta.
So อันนี้ค่ะ
Mm.
เห็นไหมคะ อ่ะกินกันสนุกอร่อยไหมเป่าด้วยสิมันร้อน ปั๊บเอาใส่เพชรเอาใส่นี่ไหม
Gott.
อร่อยใช่ไหม
Mm. Jag ger det här 10 stjärnor.
อบใหม่ๆหอนๆค่ะควันยังออกอยู่เลยค่ะควันยังออกอยู่เลย
Fanclub, jag ger det här chiffon 10 av 10 stjärnor.
นางเพชรซี่ให้คะแนนขนมเค้กนี่นะคะให้ชิฟฟ่อนใบเตยให้คะแนนนี้10คะแนนเต็มเลยนะคะปั๊บให้กี่คะแนน
Oj.
ปั๊บให้กี่คะแนน10คะแนนเลยใช่ไหม
Ja.
เราสนตอนนี้กินอย่างเดียว ค่ะ
Han ger också 10 av 10. Alltså fick den här 20 poäng. Det är min.
เอาของกับของกับมี่อยู่ในถ้วยเจ้าของเป็นญาติอะไรให้ยังอะลูก ปั๊บไม่เอาไม่ดื้ออย่างไม่เอา งั้นก็แม่เก็บถ้วยปั๊บนะ
Du kommer inte få någon chiffon.
แม่เก็บถ้วยปั๊บนะ
Nej.
หอมใบเตย อร่อยใช่ไหมปั๊บกินก่อนให้หมดก่อนร้อนอยู่มันห่อนอยู่
Mm. Mm. Mm.
มันแม่มีเวลาแม่ก็เฮ็ดให้กินอยู่ดอกค่ะ <laughs> คันบ่มีเวลาแม่ก็ซื้ออย่างเดียว มาแล้วแม่ปูกันสักชิ้นก่อนนะคะเอาไหมคะสักชิ้นไหมคะ